โอเค เดี๋ยวขอสปอยไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะโพสต์ประมาณพรุ่งนี้แหละ เออ ไม่รู้จะเย็นหรือเปล่าอืมแต่แต่จะโพสต์แน่นอนแหละ เพราะว่าใกล้เสร็จ ถามว่าทำนานเหรอทำวันทำวันนี้นี่แหละ ทำวันเนี้ย ณเวลาประมาณสามสี่ทุ่ม เพิ่งเริ่มทำวันนี้ ทุกคนก็จะหาว่าติดเกม ใช่ติดเกม เพราะว่า มันเบื่อไง แต่ตอนแรกก็ไม่มีไอเดียไงว่าจะทำยังไง แต่พอพอลองมาดูฉากแต่ละฉากท่าโพสของแต่ละท่าในกาชาคลับก็นึกออก เนื่องจากตัวเองอยู่คอรัส เป็นนักร้องคอรัสของโรงเรียน ก็เลยคิดว่าทำธีมนี้ดีกว่า ขอและก็ขอจบการบอกเล่าเพียงเท่านี้ การสปอยเพียงเท่านี้ โอเคจบเดี๋ยวลงวันนี้นี่แหละ ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้หรือวันนี้ โอเค บายจ้ะ ทำไมลิ้นกูพันจัง ไม่จบแล้วค่ะ